คุณผู้ชมคะในช่วงที่กำลังเผชิญวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ได้เห็นการปรับตัวของหลากหลายชุมชนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือชาวชุมชนที่ตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารก็ปกติแล้วจะปลูกอ้อยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็นำอ้อยมาแปรรูปและแปลงการเกษตรเพื่อให้ปลูกพืชได้หลากหลายชนิดมากขึ้นติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
การพูดคุย หารือ เพื่อปรึกษารูปแบบและแนวคิดใหม่ๆ ถือเป็นเรื่องปกติของนักวิจัยชาวบ้านตำบลบ้านโคก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร นี่คือพื้นที่ ซึ่งอดีตเคยมีการปลูกอ้อยเป็นจำนวนมาก เพราะช่วงสิบกว่าปีก่อนหน้านี้ ราคาอ้อยถืออยู่ในระดับที่ทำให้ชาวบ้านมีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดี ทั้งโดยกลไกการตลาด และการส่งเสริมของภาครัฐที่กระตุ้นการปลูก
ตำบลบ้านโคกเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพที่แบบว่าเป็นพื้นที่ที่มีที่ราบลุ่ม ผสมกับ ที่ราบสูงเป็นภูเขาด้วยเนาะ ทีนี้ประชาชนเราแทบจะว่าร้อยละร้อยอ่ะก็ประกอบอาชีพทางเกษตรกรรม แล้วมันจะมียุคหนึ่งช่วงที่มีการส่งเสริมการปลูกอ้อยเยอะๆต่างคนก็เริ่มเริ่มเริ่มบุกเบิกพื้นที่พอปลูกไปปุ๊บแรกๆมันก็ได้นะเออมันได้พอพอได้ปุ๊บ ก็พากัน เพิ่มพื้นที่การปลูกไปเรื่อยๆ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บกลับกลายเป็นว่า ยิ่งปลูกเยอะ ยิ่งเป็นหนี้
แต่ที่ผ่านมา พอปริมาณอ้อยในภาคอีสาน มีการผลิตมากขึ้น จึงทำให้ชาวบ้านประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ต้นทุนการผลิตกลับสูงขึ้นทุกปี นอกจากนี้ชาวบ้านเอง ยังมีความเสี่ยงด้านสุขภาพ อันเกิดจากการใช้สารเคมีในแปลงเกษตร
เราจะทำการปรับลดพื้นที่การปลูกอ้อย เพื่อที่จะมาเป็นเกษตรผสมผสาน แล้วก็เพื่อที่จะหาทางเลือก เพื่อให้เกษตรกรนั้นได้มีรายได้ ได้มีอาชีพ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมา โมเดลใหญ่ๆก็มีเจ็ด เจ็ดโมเดลก็คือหนึ่งก็อ้อยคั้นน้ำครับ โมเดลที่สองก็คือปลูกดาวเรือง โมเดลที่สามก็คือเลี้ยงหนู โมเดลที่สี่เลี้ยงหมู โมเดลที่ห้าเลี้ยงแพะ โมเดลที่หกก็คือปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ แล้วก็โมเดลที่เจ็ดกลุ่มผักหวานครับ
อาชีพเหล่านี้ คือทางเลือก อันเกิดจากการศึกษาข้อมูลและร่วมคิดร่วมแลกเปลี่ยน ซึ่งแกนนำชุมชนตำบลบ้านโคก ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐในท้องถิ่น ได้ร่วมกันทำงานวิจัยโดยมุ่งหวังในการหาทางออก อันจะเป็นทางเลือกที่เป็นทางรอด
ก็คือเริ่มตั้งแต่พวกไถพวกเตรียมดินพันธุ์ว่าหนึ่งไร่อะเราใช้ต้นทุนเท่าไหร่ แล้วเราก็มาคิดแล้วก็มาแตกเป็นเจ็ดกิจกรรมเนาะเราก็มาลง ลงเป็นกิจกรรมแล้วก็ ติดตามผลกิจกรรม ทั้งเจ็ดเนี่ย
นักข่าวพลเมือง มูลนิธิสื่อสร้างสุข รายงาน